สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขาวันนี้บูจะมาพาทุกท่านทำแกงอ่อมยอดมะระนะคะ ก็มีมีมะเขือ อันนี้มะเขือหั่นแล้ว อันนี้มีบวบ อันนี้มี ชะอมกับผักชีนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้ อันนี้คือยอดมะระมัน นะคะ เดี๋ยวเราทำกันเลยค่ะ ต้มน้ำเดือดแล้วนะคะอันนี้มีกระเทียมพริกสดนะคะ ที่เราทุบแล้วเพราะว่า เราไม่มีครกตำนะคะ เราก็เลยใช้วิธีทุบเอาค่ะ เราก็จะปรุงด้วยนะคะ ปลาร้าเจนะคะ ของลุงดำ เราก็จะใช้ น้ำปลาอยู่ประมาณ สามช้อนโต๊ะนะคะ ซอสเห็ดหอมนะคะเจ อันนี้ใส่ สักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมา อันนี้ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมนะคะ ก็เจเหมือนกันค่ะ อันนี้ก็ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ครึ่งช้อนชาผงปรุงรสเห็ดหอม เมื่อกี้ผงปรุงรสเจนะคะ อันนี้เกลือหิมาลายันนะคะ ปลายของครึ่งช้อนชา แล้วก็ ใส่มะเขือไปก่อนนะคะ เพราะว่า เราจะได้ต้มไปเลยกับบวบ เดี๋ยวเราจะเติมผักอื่นทีหลังนะคะ ผักอื่นเดี๋ยวเราเติมทีหลัง เอาใส่ตัวที่สุกยากก่อน แล้วก็บุ๊กก็จะเติม ข้าวคั่วเลยนะคะ เพราะว่าข้าวคั่วจะใช้เวลาเยอะหน่อย อันนี้ประมาณสี่ทัพพีนะคะ บุ๊กว่าน่าจะห้าทัพพี ใส่เลยค่ะ หอมมากค่ะ รอให้มะเขือข้างในสุกก่อนนะคะ เราถึงจะเติมผักค่ะ อันนี้ก็เดือดแล้วนะคะ รอแป๊บค่ะ อ่า เราก็เตรียมเติมผักนะคะ อันนี้เอาผักชีกับ เอาผักชีกับชะอมลงไปก่อนนะคะ คือจริงๆเราใส่แต่ผักชีลาวนะคะ ชะอมนี่บางที่ก็ใส่บางที่ก็ไม่ใส่นะคะ แต่บังเอิญว่าบูมีค่ะ ถ้าไม่รีบทำแล้วมันจะเสียนะคะ ก็เลยเอามารวมกันหมดเลยค่ะ อันนี้ยอดมะระเยอะมาก กะละมังนึงอะ ประมาณว่ากินกันแบบครอบครัวค่ะ แต่ว่าทานคนเดียวนะคะ แล้วก็มีผักพื้นบ้านอีสานอีกตัวหนึ่งค่ะ โบไม่รู้จักชื่อ พอผักผักตัวนี้เวลาเราจะทานเราจะเอามาย่างไฟก่อนนะคะ เวลาเราทานกับลาบอ่ะ บูก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร ห่างหายไปนานนะคะ เต็มหม้อนะคะ เติมทั้งน้ำเติมทั้งผักนะคะ บูก็เลยจะปรุงเพิ่ม อันนี้ครึ่งทัพพีนะคะ ปลาร้าครึ่งทัพพีนะคะ เกลือครึ่งช้อนชา แล้วก็อันนี้อีกครึ่งช้อนชานะคะ ผงปรุงรส แกงอ่อมของเราก็เรียบร้อยนะคะ ดูหน้าตาดีมากเลย เดี๋ยวเราไปชิมค่ะ เดี๋ยวเราเสิร์ฟค่ะ แกงอ่อมเราก็จัดเสิร์ฟเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวโบขอลองชิมก่อนมีผักผักมีหลายชนิดนะคะ เป็นผักพื้นบ้านของอีสานทั้งหมดเลยค่ะ ฝากเขาซื้อบอกว่าอีพื้นบ้านอีสาน เขารวบมาหมดเลยค่ะ ก็เลยต้องเอามารวมกันเลยค่ะมีรสขม ขมเบาๆ แล้วก็มีรสอูมามิแบบกลมกล่อมอะค่ะ มันมีความเผ็ดนิดหน่อย เผ็ดกำลังดีค่ะ เผ็ดพอดีงาม แล้วก็ รสขมที่ได้มันเป็นรสขมที่กลมกล่อมอะค่ะ มันไม่โดดอะค่ะ รสขมมันมันมันไม่โดดออกจาก ออกจาก รสชาติอย่างอื่นที่เราปรุงไปอะค่ะ มันรวมอยู่ในอันเดียวกันหมดเลย แล้วก็ น้ำก็ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปค่ะ แล้วก็ไม่เหนียวไม่ข้นจนเกินไป พอดี พอดี พอดีงามค่ะ อืม พอดีอร่อยอ่ะ พอดีอร่อยค่ะ คือรสขมมันขมกลมกล่อมไปหมดอะค่ะ มันเลยกลายเป็นว่ารสชาติอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเลย อร่อยค่ะ อันนี้ เป็นสมุนไพรพื้นบ้านนะคะ รักษาโรคได้ด้วยป้องกันมะเร็งด้วยนะคะ เพราะแปลว่าเป็นยอดมะละ ขอบคุณนะคะที่ติดตามบูมาตลอด บูฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามบูด้วยนะคะ วิธีกดติดตามนะคะ อันนี้เป็นช่องบูนะคะ พวงพะกาวังพระราชแล้วก็กดกระดิ่งตรงนี้นะคะ เพราะว่าตัวติดตามของท่านจะเป็นสีแดงนะคะ กดตรงสีแดงนั่นนะคะ กดลงไปจะเป็นแล้วก็พอกดตรงคำเขียนคำว่าติดตามสีแดงมันก็จะเป็นติดตามแล้วนะคะ กดกระดิ่งตรงนี้ ได้เลยนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ